ซอยจุซอยจุ หอม ครบแล้วนี่หว่าผัก หอม ผักติ้ว ยอดมะกอก ชิม ชิมชิมชิม อืม น้ำจิ้มพอดีเลยป่ะ
หืม
น้ำจิ้มพอดีแล้ว
อะไรนะ
น้ำจิ้มพอดีแล้ว อือหือ เข้าท่าเข้าท่า ต้องอย่างนี้เลย อืม อืม
ไส้อ่อนไหมที่มันทำกินอ่ะ
เคี้ยวไหมครับ
ที่ที่วันนั้นไม่กินอ่ะ
แต่แกยังบอกเลยว่าไม่ขาดหรอก
บอกดุนดุนดุนไม่คืนรถ
อืม ขาดกันนี่ นี่เกินไปแล้วขาดมันไม่ขาดเหนียว จวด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  อืม เนื้อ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  จุจุ อัวรั่วอะไรนะเขาเรียกอะไรนะน้ำพริกอัวตัวนะ อัวตัว นี่ นี่ ไป อืม อืม ถ้าฟันไม่ดีหมดสิทธิ์เลยเนี่ย
เหนียวอ่ะ
อืม
มันหยาบ
แล้วลืมแกะกระเทียม เออเนี่ยมัน เช้าเช้าเนื้อสวยดีมันไม่เหมือนตอนเย็นๆเนาะ เอาสักหน่อยเอาสักหน่อย อืม อันนี้ร้านไหนเนี่ยไปเอามาจากร้านไหนหรือในตลาด
อยู่หน้าโรงเรียน
เนี่ยร้านนั้นทำดีอยู่